กล้วยน้ำว้าดียังไงมีประโยชน์ยังไงบ้างคลิปนี้ออมีคำตอบมาให้ค่ะสำหรับใครเพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่ชอบทานกล้วยน้ำว้าหรือไม่ชอบก็ตามนะคะ ฟังคลิปนี้จบนะคะ จะอยากกินกล้วยน้ำว้าขึ้นมาทันทีเลย กล้วยน้ำว้าหนึ่งลูกนะคะ จะให้พลังงานเฉลี่ยประมาณ หนึ่งร้อย กิโลแคลอรี่ ถือว่าเยอะไหมก็ดูเหมือนจะไม่เยอะแต่ก็ค่อนข้างเยอะก็เท่ากับกินข้าวประมาณหนึ่งทัพพีหนึ่งผลเนี่ยมีทั้งน้ำตาลน้ำตาลมีถึงสามชนิดด้วยกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นน้ำตาลซูโครสน้ำตาลฟรุกโตสแล้วก็น้ำตาลกลูโคสสามน้ำตาลนี้ต่างกันยังไงน้ำตาลซูโครสเอาง่ายๆก็คือคุณสมบัติก็คือน้ำตาลซูโครสคือน้ำตาลทรายนั่นเองค่ะก็คือตัวนี้แล้วก็น้ำตาลฟรุกโตสก็คือเป็นน้ำตาลในผลไม้นะคะ ซึ่งร่างกายสามารถดูดซึมได้เลย และน้ำตาลกลูโคสก็คือเป็นน้ำตาลที่ผ่านการย่อยการดูดซึมแล้วนะคะ ร่างกายนะสามารถนำไปใช้ได้เลยเช่นเดียวกัน สังเกตเวลาเราทานกล้วย เราจะรู้สึกแบบเหนื่อยๆพี่อ่าสังเกตว่าเวลาเราเพลียๆเหนื่อยๆมานะคะ พอเราทานกล้วย เราจะรู้สึกกระปรี้กระเปร่าขึ้นมาทันทีนั่นแหละค่ะก็คือร่างกายสามารถเอาน้ำตาลจากกล้วยค่ะไปใช้ได้เลยไม่ว่าจะเป็นน้ำตาลฟรุกโตสแล้วก็น้ำตาลกลูโคสนะคะ จึงทำให้เรารู้สึกว่าเราสามร่างกายเราสามารถเอาพลังงานไปใช้ได้เลย เช่นก่อนออกกำลังกาย เรากินกล้วยน้ำว้าหนึ่งลูกนะคะ เราจะรู้สึกว่าอ๋อร่างกายเรามีพลังงานนะ หรือเราออกกำลังกายเสร็จเรากินกล้วยน้ำว้าค่ะ เราจะรู้สึกได้พลังงานจากกล้วยขึ้นมาทันทีเลยนะคะ นอกจากนี้นะคะ กล้วยลูกนี้ยังอุดมไปด้วยไฟเบอร์และใยอาหารสูง ช่วยในเรื่องของระบบขับถ่าย และมีโพแทสเซียมแมกนีเซียมสูง แล้วก็มีวิตามิน บี นะคะ หลาย ๆ ตัวเลยนะคะ โดยเฉพาะวิตามิน บี หก นะคะ แล้วก็ใครจะไปรู้ว่าในกล้วยลูกนี้มีโปรตีนด้วย เป็นกรดอะมิโนจำเป็นที่ร่างกายเราสร้างไม่ได้นะคะ แต่จำเป็นกับร่างกายเรา ก็คืออาร์จินีนแล้วก็ฮิสติดีนนะคะ ซึ่งจะเป็นตัวที่ช่วยในเรื่องของการเสริมสร้างการเจริญเติบโต ช่วยในเรื่องของระบบประสาทได้ดีมากๆ ไม่แปลกค่ะทำไมตอนเด็กๆใครเคยกินบ้างนะคะ คุณแม่คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายเราค่ะ เขาจะเคี้ยวแล้วก็บดบดกล้วยน้ำว้าสุกนะคะ แล้วก็ไปใส่ใบตองแล้วก็หมก แล้วก็มาให้เรากินตอนเด็กๆอ๋อก็เคยทานค่ะ นั่นแหละค่ะ ก็คือในนี้นะคะ ในกล้วยอ่ะเขาจะมีโปรตีนสูงนะคะ ช่วยเสริมสร้างการเจริญเติบโตของเด็กบำรุงระบบประสาทนะคะ แล้วก็ช่วยเรื่องของการเสริมสร้างภูมิคุ้มกันด้วย ในหนึ่งมื้อเราอาจจะกินคู่กับไข่ต้มนะคะ อีกสักสองฟองเพื่อเสริมสร้างโปรตีนเข้าไปนะคะ แล้วก็ขนมปังโฮลวีตอีกสักสองแผ่นก็ได้นะคะ แบบเหมาะมากๆเลยนะคะ ตอนเช้าแบบเร่งรีบไม่รู้จะกินอะไรและที่มีประโยชน์นะคะ แนะนำค่ะ อาจจะกล้วยน้ำว้าสักหนึ่งลูกก็ได้นะคะ แล้วก็ไข่ต้มสองฟอง แล้วก็ขนมปังโฮลวีตสัก หนึ่งถึงสอง แผ่นนะคะ ก็ถือว่าเราได้อาหารค่อนข้างที่คุณภาพเหมือนกันสำหรับเช้านี้ ใครที่กำลังลดน้ำหนักอยู่นะคะ ลองเอาสูตรนี้ไปลองกินดูก็ได้ค่ะ ลองดูค่ะ